นะครับไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับหรือว่า ไอ ดี ไลน์ก็ ที วี สี่ศูนย์หก นะครับดูคลิปย้อนหลังนะครับไปที่หน้าแฟนเพจเหมือนเดิมครับนั่นก็คือลูกหนังติดล้อแล้วก็ช่อง YouTube Channel ลูกหนังติดล้อนะครับทุกขอบสนามเราอยู่ตรงนั้นนะครับเรียกว่าลิงก์กันเลยนะครับแบบวันต่อวันนะครับสัปดาห์ต่อสัปดาห์กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับวันนี้นะครับในช่วงเบรกแรกนะครับเราจะไปกันที่เขตคลองสามวา ไปดูการพัฒนาการกันนิดนึงครับของน้องๆเด็กๆนะครับระดับเยาวชนนะครับระดับรากหญ้านะครับก้าวขึ้นสู่ฟุตบอลอาชีพนะครับกับสโมสรคลองสามวา เอฟ ซี นะครับนั่งคุยกับอาจารย์สุพจน์เขียวเจริญกันครับ
โควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องหยุดเด็กไม่มีเรียนเลยเราก็แบกรับภาระสนามที่เราเช่าค่าเช่าก็ไม่ได้ลดให้เราสนามเก่านะครับที่พญาสุเรน
อ่า
เราก็สู้ไม่ไหวครับโดนไปเกือบแสนนะครับช่วงสี่เดือนซึ่งไม่มีเด็กเลยเราก็ต้องคืนนะครับคืนสนามไปโดยปริยายนะครับพอคืนเสร็จแล้วก็พอดี ผมอ่ะมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตลอดคือสนามเนี้ย เริ่มต้นเลยต้องสมัยก่อนยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะเป็นไร่หญ้า
อ่า เออ
มาผมก็มาเริ่มต้นเปิด academy กับท่านอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเปิด academy ครั้งแรกคือใช้สนามนี้เปิดครั้งแรก
ก่อนที่เราจะไปโบยบินที่อื่น
จะไปพญาสุเรนใช่ครับใช่ใช่
ก็ตอนนี้เรานั่งคุยนะคุณผู้ชมนะครับอยู่ที่สนามเปลี่ยนชื่อมาเป็น
เคหนึ่งพันหนึ่ง
เคหนึ่งพันนะครับอาจารย์กลับมาเหตุผลที่กลับมาตรงนี้เพราะอะไร
คือสนามนู้นมันเป็น สนามที่หนึ่งเลยเรา หลักๆเลยช่วงโควิดเราเจอปัญหาเราเลยคืน สองคือสนามเนี่ยก็ถูกขายไปครึ่งหนึ่งมันเป็นรูปตัว L ซึ่งไม่เหมาะสำหรับฟุตบอลที่เด็กกำลังจะเติบโตขึ้นไป
อืม
เป็นรูปตัว L เหลือเป็นรูปตัวนี้เราก็เลยไม่เหมาะ
อืม
ก็เลยพอต้องขอบคุณท่านอาจารย์วิโรจน์นะที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้เป็นเด็กใหม่ทั้งหมดแต่ข้างหลังที่ใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยเป็นเด็กเก่าที่กำลังเริ่มทยอยเข้ามา
อ่า
ช่วงช่วง หลังจากปลดล็อกเนี่ยครับเพิ่งจะทยอยเข้ามาแต่ก็ยังไม่มาก
แล้วตรงนี้ซ้อมวันไหนบ้างอาจารย์
ตอนนี้ซ้อมพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยครับ
โอ้โหยาวนะ
ห้าวันครับ
เด็กมาเรียนนี่คือเรียนห้าวันเลย
เรียนห้าวันครับเรียนห้าวันเลยถ้ามีเรามีเรียนสองวันเสาร์อาทิตย์มีเรียนสามวันแล้วแต่ผู้ปกครองจะลง
โอ้
ส่วนเด็กเล็กเนี่ยเรายังให้เป็นเสาร์อาทิตย์อยู่เพราะว่าวันธรรมดาส่วนมากผู้ปกครองจะให้เรียนเสาร์อาทิตย์ซะมากกว่า
โหเด็กก็ชอบอย่างนี้ห้าวันแล้วก็เป็นหญ้าจริงด้วย
คุ้มครับที่เราเปิดรับตั้งแต่ห้านะครับห้าถึงสิบแปดปีเลยตอนนี้แต่ว่าที่ที่มีตอนนี้ก็จะมี รุ่นเข้ามาใหม่ก็ ห้าถึงเจ็ด แปด เก้าส่วนรุ่นโตก็สิบสอง สิบสามเลยแล้วเราก็มีโตสุดเลยตอนนี้เราทำสิบแปดเพื่อจะส่งบอลที่เป็นเป็นลีกประชาชนแต่เราใช้เด็กสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเล่น อ่าเป็นลีกเดี๋ยวนะฮะ C ซี ที แอล ซึ่งเป็นลีกประชาชนเป็นลีกที่สร้างขึ้นมาแบบ
ลีกสมัครเล่น
ลีกสมัครเล่นครับเราก็ส่ง
อ๋อเท่ากับว่าเด็กมันก็มีเพดานไปเรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้จะไปสิ้นสุดฟุตบอลกึ่งอาชีพใช่ไหมเนี่ย
อ่าเราเราพยายามจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ครับเพราะว่าเรา คลองสามวาเราขึ้นทะเบียนเป็นสโมสรกับสมาคมแล้ว ถ้าเรามีเราก็ต้องไต่ ที เอ ในปีหน้าต่อไปเรากำลังมองตรงนั้นแต่ตอนนี้เราก็ได้สสท่านมาช่วยหน่อยท่านสสจิรยุห่วงทรัพย์
ได้เลย พูดถึงฟุตบอลที่จะไปสู่อาชีพแล้วเนี่ย
ครับ
ความหวังเป้าหมายของเด็กๆมันมันมีมากน้อยแค่ไหนอาจารย์อาจารย์หรือว่าเอาไว้ก่อนไปเล่นก่อนลูกหรือว่าเราตั้งเลยว่าหนึ่งปีสองปีเราจะต้องอยู่ทีสามอยู่ทีสอง
อ่าตอนนี้ตรงนั้นเนี่ยเรายังมองไม่ยังยังมองไม่ถึงครับพี่คือตอนนี้ผมมองแค่ว่าหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย เด็กได้มีที่เล่นก่อนเช่นบอลยูธปีหน้าเนี่ยเขามีแน่นอนยูธสิบสี่ สิบหก สิบแปด ส่วนยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันต้องเป็นระดับเขาเอาทีสามขึ้นไปเราก็ยังมองไม่ถึงตรงนั้นแต่แต่เป้าหมายของผมคืออยากให้มีเวทีเล่นเด็กลูกศิษย์ลูกหาที่ยังไม่ได้ไปอยู่โรงเรียนดังๆ ก็ก็มาเกาะกลุ่มเล่นเล่นก่อนก็เล่นยูธเหมือนกันนะครับสิ่งเป้าหมายที่ผมวางไว้ตรงนั้นก่อนให้เด็กสิบสี่ สิบหก สิบแปดได้มีเวทีเล่นเท่านั้นเองครับตอนนี้เด็กเริ่มกลับมาเนี่ยเพิ่งกลับมากลางเดือนที่ผ่านมาครับเด็กเด็กบางคนสิบสองต้องฉีดวัคซีนถ้าฉีดวัคซีนเนี่ยเรามาอัดเลยเนี่ยเด็กอายุสิบสองถึงสิบสี่เนี่ย ถ้ามาอัดเลยไม่ได้ระบบการหายใจจะจะจะไม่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 ดีเท่าที่ควรเพราะนั้นเราก็เริ่มเริ่ม basic กลับมา back to basic ใหม่ นะครับตอนนี้กลับ สี่ห้า เดือนว่างเว้นเนี่ยเรากลับมา back to basic ใหม่เรามาไล่ basic ใหม่หมดครับ
โอ้โห
ไม่ไม่เราไม่ไปไป ไปเกมไปอะไรเลยตอนนี้ผมไล่ basic อย่างเดียว
เออ
คือคือไล่ใหม่ครับกลับมาไล่ใหม่ทบทวนใหม่ครับ
ก็มีความละเอียดนะสำหรับอาจารย์สุพจน์ก็อยู่ในวงการฟุตบอลกี่ปีแล้ว
อ่าผมยี่สิบปีครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าปี
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ผมมาจริงๆจังเลยตอนอายุสามสิบแปดครับ
สามสิบแปดนะ
ครับ
ที่ที่เคยบอกกันบอกว่าไม่ไม่มีความประสงค์จะเป็นโค้ชเลย
ไม่มีครับ
อ่ามันมีจับพลัดจับผลูไป
ครับ
อีกสักนิดนึง ทุกคนอยากรู้ทำไมทีแรกไม่อยากเป็นโค้ชเลยแต่ทุกวันนี้เป็นโค้ชเพราะ
คือเอ่อมันใจหนึ่งหนึ่งเลยคือใจเรารักด้วยครับใจเรารักตรงนี้แล้วก็ที่ผ่านมาสมัยเราเป็นเด็กเราไม่มีโอกาสนะครับสมัยก่อนติดทีมชาติยากมาก เนี่ยอย่าง <laughs> พี่สมพงษ์เนี่ยใครยึดทีมชาติก็ยึดติดเลยซึ่งแต่ก่อนนั้นการได้รับโอกาสของของ ของของเยาวชนมาน้อยแต่สมัยนี้ เราจะเห็นว่ายูยี่สิบสามเนี่ยเด็กสิบหกปีขึ้นไปเล่นได้แล้ว
เออ
นั่นแหละครับก็จะเปิดโอกาสจะเปิดโอกาสเขาเรียกโอกาสมากขึ้นทางสมาคมเปิดโอกาสให้มากขึ้นแต่สมัยก่อนยากครับเบียดยาก
พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็อาจารย์ลองวิเคราะห์ทีมชาติชุดซูซูกิหน่อย
โอ้ยซูซูกิผมเห็นเขาดึง นักเตะเข้ามาแล้วที่โผมันออกมาเนี่ยแล้วก็ผสมผสานกับเด็กเด็กเก่านะเด็กรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เข้ามาผสมผสานกันเนี่ยผมว่าค่อนข้างลงตัวผมจะติดตามลูกศิษย์ผมเสมอขึ้นหนึ่งเนี่ยเจ้ายิมเนี่ยเขาเขาเริ่มพัฒนาตัวเองเขาเขาเริ่มที่แก้เขาว่าที่เขาสมัยก่อนเขาโดนด่าโดนอะไรเยอะชั่วโมงนี้ผมว่าผมไม่ได้ยอไม่ได้อวยนะครับต้องยกให้ครับเพราะว่าวรชิตปรับตัวเองมีความมุ่งมั่นขึ้น
อาจารย์ถ้าเกิดว่าเด็กในละแวกคลองสามวาสนใจอยากจะมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนประประกรณ์เปรมพักเหมือนไอ้เจ้ายิมเนี่ย
ครับ
มันจะต้องติดต่อทางช่องทางไหน
คือเรามีเพจอยู่แล้วแล้วเบอร์เบอร์โทรศัพท์ผมก็ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปดโดยตรงเลยนะครับ เพจ อ่า เฟซบุ๊ก ผมก็สุพจน์เขียวเจริญเลยครับแนวโน้มเรา ตอนนี้ได้คุยไว้คร่าวๆแล้วนะครับสำหรับ ถ้ามันสำเร็จ อ่าเราก็จะทำ เอ็ม โอ ยู นะครับ
เปิดเผยยัง
อ่าเขาให้เปิดเผยได้แต่ว่าจะสำเร็จขนาดไหนเนี่ยผมก็
เอาพูดไปดิไม่เป็นไรพูดไปดิพูดในหน้าสื่อเราเนี่ยพูดไปเลย
<laughs> คือตอนนี้ได้คุยกับเฮดโค้ชเขาครับก็คือคือ
เอาดิวดิวกับใครทีสอง
คือมอเกษตรครับมอเกษตรนะครับ
อ๋อโอเค
เราก็จะใช้เป็นศูนย์ฝึกเยาวชนมอเกษตรในย่านคลองสามวานี่เลยสิบสี่
อ่า
สิบสี่ สิบหก สิบแปด
เพื่อส่งเด็กให้เขา
ถ้าดีก็ส่ง
เอาไปเลย
กลับไปครับ
เอาไปเลย
อ่าฮะเป็นต่อยอดกันตรงนั้น
ตอนนี้เราจะ เอ็ม โอ ยู กันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
กับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี นะ
ใช่ครับ
นาคามรกตนะฮะ
<laughs>
อ้าวเด็กคนไหนสนใจนะลูกก็ติดต่อมาที่อาจารย์สุพจน์เขียวเจริญ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์อีกครั้งอาจารย์
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้า แปดครับ
เพจอาจารย์ก็เป็นสุพจน์เขียวเจริญภาษาไทย
ครับภาษา
ภาษาไทยนะลูก
ครับ
ให้คุณแม่เข้าไปดูแล้วก็ลองเข้ามานะครับให้เด็กได้มาสนามหญ้าจริงแล้วสอนห้าวัน
ครับครับยินดีครับ ห้าวันเลยครับ
ตั้งแต่เวลา
ห้าโมงเย็นวันธรรมดาห้าโมงเย็นถึงทุ่ม
โอ
นะครับเสาร์อาทิตย์วันเสาร์
้
ยกเว้นวันอาทิตย์วันเดียวเรา ซ้อมวันหน่อยเพราะว่าเราปล่อยให้เด็กเป็นเป็นวันอาทิตย์ถ้าเปิดเรียนจะได้พักผ่อนก่อนเพราะว่าเป็นวันจันทร์วันต่อไปก็เป็นวันถ้าวันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็นเลิก หกโมงครับ
อืมอ่าห้าวันนะลูกนะครับที่สนามแกรนด์คิปเปอร์เก่าหรือว่าคนที่จะรู้สนามแคมป์
แคมป์ เค หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์เอ่อหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับแกเปลี่ยนหลายชื่อเหลือเกินแล้วก็เออมาพอดีนะอาจารย์ต้องเปลี่ยนชื่อเลยนะ
ครับผม <laughs> ใช่ครับ
เออเปลี่ยนชื่อเลยนะครับ อ่านี่ก็คืออาจารย์สุพจน์เขียวเจริญนะครับก็
ครับ
แรกๆไม่อยากจะเป็นโค้ชแต่ตอนนี้เป็นโค้ชแล้วก็มีลูกศิษย์ไปติดทีมชาติหลายคนนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ครับเดี๋ยวเราจะไปตามดูบรรยากาศในการซ้อมนะครับวันนี้อาจารย์ต้องทำหน้าที่เป็นหน้าที่โค้ชคนเดียวก่อนเพราะว่าโค้ชนี่ไปเลือกตั้งอบต อ่าอย่างที่บอกนะครับนะกำนันมาช่วยหน่อย <laughs> ช่วยมาช่วยหน่อยไอ้ให้ฐานมาแน่นะครับขอบคุณอาจารย์ครับผมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ในส่วนของเยาวชนคลองสามวา เอฟ ซี นะครับก็ปักหลักซ้อมกันที่สนามแคมป์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับของอาจารย์วิโรจน์นะครับหรือว่าแยกจ่าเฉยนะครับหรือว่าถนนหทัยราษฎร์นะครับใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะเวียนนะครับจะนำบุตรหลานนะครับนำลูกของท่านนะครับไปเป็นนักเตะกับอาจารย์สุพจน์เขียวเจริญก็เรียนเชิญนะครับนอกจากตรงนี้นะครับผู้ช่วยเนี่ยเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยไอ้แรดหินนะครับหรือว่าสมพงษ์วัฒนานะครับเราก็นั่งพูดคุยกับอาจารย์สมพงษ์วัฒนามาเช่นเดียวกันครับ
ผมสอนอยู่ที่ Academy ซอยหัวหมาก สิบสาม ที่ข้างหลังรามนะครับ
วันไหนบ้างอาจารย์
วันเสาร์อาทิตย์ตอน เก้าโมงถึงเที่ยง
นอกเหนือจากสอนบอลเด็กแล้ว อาจารย์ตอนนี้มีฟุตบอลรุ่นใหญ่ๆที่เราไปเป็นโค้ชบ้างไหม
มีครับมีมีของทีมทนายความมีนบุรีครับผมผมไปทำให้เขาอยู่ก็ได้เป็นตัวแทนของของในเขตปริมณฑลที่นี่ไปแข่งรอบสุดท้ายที่พิจิตรตอนแรกเขาจะแข่งที่เชียงใหม่ครับเมื่อเมื่อ
อ๋อ
ต้นปีเอ้ยเมื่อปลายเมื่อเมื่อกลางปีครับ
อืม
แล้วเลื่อนโควิดมาเรื่อยเลยย้ายไปทำที่เขาพิจิตรเขาเลยรับ เป็นเจ้าภาพแทนเชียงใหม่ครับซ้าย
แล้วแมตช์ไหนที่กบฟาดี้อยู่
แมตช์ชิงซีเกมครั้งที่สิบสามในบ้านนะครับ
คือถูกมอบหมายจากโค้ชเลย
ฮะ ว่า เอาคนเดียวไม่ปล่อยให้ไปไหนอย่าให้คลาดสายตาครับ
ไม่ต้องไปไหน ฟาดี้
ครับฟันดีอามัด
ตอนนี้รู้จักเขาไหม
รู้ครับเขาเขาไปนู่นมาเขาไปยุโรปมาเขาไปเล่นในยุโรปประเทศอะไรผมจำไม่ได้แล้วก็ตุ๊กเราไปเกาหลี
เออ เออ
ต่างคนต่างมาสดกันเลยครับ
เออ
หันกันเลยข้างหน้า
คือ พี่อาจารย์สมพงษ์รู้จักเขาเขารู้จักเราไหม
รู้ครับรู้รู้
อ๋อเป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว
ครับเคยเคยเล่นเคยเจอกันเยาวชนอะไรครับในอาเซียนเคยเจอกัน
เคยเจอกันในซีเกมในอาเซียน อ่า ทีนี้พอประกบนี่เขาเป็นไงมันเขารู้สึกยังไง
เขาก็ในความรู้สึกผมนะเขาก็หงุดหงิดนะครับ
อ่า เออ
เพราะว่าเขาไปไม่ได้ โบกาซีเซ่กับน้าอำช่วยกันบอกว่าเฮ้ยมึงให้มันไปไหนนะมึงต้องเห็นมันตลอดเลยแล้วผมก็จับจน
เออ
จนเขาเล่นไม่ได้เขาหงุดหงิดเลยครับ
ความสามารถเขาประมาณไหนพี่
โอ้เยอะครับ เยอะพอพ่อกับปิยพงศ์ครับ ในลูกในลูกที่ครอบครองบอลในลูกยิงประตูอะไรเงี้ยผมก็ให้ปล่อยให้เขายิงไปสองสามครั้งเหมือนกัน
นั่นก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับโด่งดังเหลือเกินครับชุดซีเกมครั้งที่ สิบสาม ที่เตะในประเทศไทยนะครับการประกบนักเตะต่างชาติอย่างเช่นฟาดี้ฮามัดนะครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวจนโด่งดังนะครับสำหรับอาจารย์สมพงษ์วัฒนานะครับปัจจุบันก็ทำหลายทีมนะครับเป็นโค้ชให้กับฝั่งทนายด้วยนะครับรวมไปถึงการเป็นผู้ช่วยให้กับทางด้านอาจารย์สุพจน์เขียวเจริญนะครับในเบรกสองนะครับเราจะมาติดตามสำหรับฟุตบอลอาวุโสกันนิดนึงครับมีการส่งเสริมให้เล่นเพื่อสุขภาพนะครับโดยเฉพาะกำนันวิรัตอินบุญครับช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
จับมือ กันไว้และไปด้วยกัน เส้นทางแห่งฝัน ของเราคงอยู่ไม่ไกล แต่เราไม่ท้อ ขอเพียงมีกำลังใจ ฟ้ายังสดใส ก้าวไปให้ถึงดังที่ฝัน